สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
เมื่อคืนเป็นไงครับเมื่อคืนสนุกไหมแม่ครับเมื่อคืน
เมื่อคืนแม่ก็มาก้อนตะวันถามว่าเมื่อคืนสนุกไหมคะแม่แม่เมื่อคืนนะคะ
พูดไอ้เรียบเรียงคำก่อน เมื่อคืนสนุกไหมครับ แม่แม่ไม่ใช่เมื่อคืนสนุกไหมครับแม่แม่คะแบบนี้ไม่ได้นะ พอสวรรค์
ก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักนะคะ พอดีกับข้าวเย็นนี้ ไม่ใช่ตอนเย็นกับข้าวเที่ยงนี้ก็คือ
ต้มปลา
ต้มปลานิล
ต้มไก่เมื่อคืน
ต้มปลานิลแล้วก็มีแตงโมนะคะ เป็นของหวานแล้วก็น้ำอัดลมนิดหน่อยนะคะ ต้องขอบพระคุณไปยัง แม่ๆนะคะ เมื่อคืนนะคะ กับติ๊บนักร้องเนาะแล้วก็นำคะแนนมาซื้อกับข้าว ทานกันในวันนี้นะคะ
ครับก็ขอบคุณมากนะคุณแม่นะครับผม
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เมื่อคืนแค่ได้ออกแต่นางเอกได้พระเอกว่าท่านเดือดหอดหมดเลย
พระเอกไม่เหรอ
พระเอกยังไม่ถึงบทนะครับ
อ๋อ
ถ้า
เมื่อคืน
ค่ะ
พระเอกออกเลยจะหนาว
พระเอกอ่านหนังสือบอกครับพระเอกอ่านหนังสือบอก
พอพญาพอพญาครับ พอพญาพอตัดออก
พระรามฝ่ายชายอ่านหนังสือบอกครับเมื่อคืนที่ตายแห้ง
มันรัก ใจ
ครับ
นี่นะคะเดี๋ยวจะ
พระรามฝ่ายชายอ่านหนังสือกับบอก
นี่ค่ะ เราพักกันอยู่ตรงนี้นะคะแม่ๆเดี๋ยวให้ดู
ไปว่าเป็นนะว่าดีดีอยู่
ข้างบนนะคะ
ใช่
ก็เมื่อคืนเป็นงานวันเกิดของควานต้นนะคะ
ไปเพิ่นลองเพลงเมื่อคืนมันจะถือกล้วยมาดี
ก็มีการสังสรรค์เล็กน้อยร้องเพลงนะคะ แม่ๆก็ให้ทิปนะคะ ขอบคุณไปยังแม่เมืองนะคะ แม่นุกแม่เจนแม่ทูแม่ปามนะคะพ่อมานพนะคะ
เดี๋ยวนี้ไปขายแก้วก้อนนั้นอีกดี ก้อนนั้นอีกก้อนที่ว่าจะไปอาบน้ำ
แล้วก็นำคะแนนมาซื้อ กับข้าวนะคะแล้ว
ก้อนจะไปอาบน้ำกับ
ผม
ก็อีก
แก้ว
มากินเขาว่ามากินไม่ยอมมากินเขาเลย
ท่านก็ คุณแม่ฉลวยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็น่ากับข้าวหลายมื้ออยู่นะคะ
ไปดูครับ ไป
เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ดูไอ้นักร้องสิริพรของเราครับทำอะไรวันนี้นะครับ
โอ้เจ๊ปีนี่ไปไม่ทองคำนี่ติดอันดับเลยบอกเลยว่าติดอันดับแท้
เดี๋ยวนะคะ
เสียงดี
นี่นะคะ นี่ค่ะนักร้องเมื่อคืนค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ นี่แกงไก่นะคะ
นี่ทำอะไรคะ นี่แกงไก่นะคะ
จ้า แกงไก่นะคะ
นี่ค่ะ
มีต้มปลานิล
โอ้ย
ก็มีต้มปลานิลนะคะนูนปลานิลนะคะ
คนหาต้องเก่งเนาะร้องเพลงเนาะ
อันนี้ก็ผลไม้นะคะ
อันนี้ผลไม้นะคะแตงโม
ผลไม้ด้วยเพราะว่าอากาศร้อนนะคะ
ว่าเป็นว่าอะไรไปนี่กูขนรถเอาใส่รถไปเลย
นี่ค่ะ นี่ปลานิลนะคะ
อย่างว่าเต้นมาได้ใส่รถไปให้ไปให้เลยส่งไปให้เลยชอบเอาตามใจชอบเลย
แล้วก็มีมะม่วงแล้วก็มี น้ำส้มน้ำหวานนะคะ
จ้า
ย่างไปหันแล้วก็ช่องไปพุ่นก็ได้
ส่วนช้างนะคะ เราจะผูกไว้ ในป่าฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังหุงข้าวทำกับข้าวกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ
กำลังหุงข้าวนี่หม้อต้มปลานิล
อันนี้หม้
ใหญ่เลย
อต้มปลานิลนะคะหม้อเบอร์32นะคะ
ใหญ่มาก 14 คนเนาะ
เพราะว่าทีมงานเรามี14คนนะคะแล้วก็วันนี้คุณลุงก็มารับเดี๋ยวตาจะเดินทางกลับบ้านด้วยนะคะ กลับไปรับลอตเตอรี่แล้วก็มาใหม่นะคะ ส่วนช้างอยู่ฝั่งโน้นนะคะนู้น อยู่ฝั่งไปทางโน้นนะคะช้างอยู่ฝั่งโน้นตรงนี้ คือกระท่อมอาจจะเป็นรูหน่อยเนาะแต่ว่าเย็นนะคะเย็นเพราะว่า เราอยู่ติดน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูช้างบ้างนะคะอันนี้คือเบื้องหลังเนาะกำลังทำกับข้าวกันอยู่นะคะ ไหนเนาะอยู่ตรงไหนกันเนาะ จ๊ะเอ๋ ใครยืนอยู่ตรงนี้ เก็บได้ช้างหนึ่งเชือกค่ะ <laughs> เป็นทองครับ อยู่กับพี่วัวห้ามตกใจนะคะต้องอยู่ให้ชินเดี๋ยวขุนทองก็ชินลูก นู่นค่ะ เชือกแรกก็เจอน้องขุนก่อนเลยค่ะ อันนี้มีหญ้าอะไรไหมกินครับดูฉันทำหน้า เพิ่งอาบน้ำเสร็จทำไมเป็นแบบนี้ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะดูท้อง นี่ค่ะหญ้าหามาจากในหมู่บ้านนะคะคือเวลาเข้าหมู่บ้านต้องหาต้นกล้วยหาหญ้าใส่ซาเล้งมาเลยนะคะ เพราะว่าน้องขุนทองยังกินไม้ไม่ได้เนาะ อาหารก็ต้องพิเศษกว่าพี่ๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นช้างเด็ก นี่ขุนทองอยู่นี่ มีร่มดีมากเลยค่ะ ถัดมาก็เป็นพี่น้ำแตง นี่ค่ะพี่น้ำแตง เลยไปนั่นเป็นใครเนาะเห็นแต่หลังเนาะ หลังเต็มเต็ม นี่นะคะมีแต่อาหารทั้งนั้นเลยนะคะ เอาโซ่พี่น้ำแตงถึงนี่นี่ แต่พี่น้ำแตงเป็นช้างนิสัยดีนะคะนี่โซ่อยู่ตรงนี้นี่ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นพี่ชัยค่ะ เพราะว่า หลังใหญ่มาก <laughs> พักผ่อนพักผ่อนครับหนุ่มๆ วันนี้ไม่ร้อนเท่าเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้ร้อนมากเลย แต่โชคดีเมื่อวานเราอยู่ติดน้ำน้องๆได้เล่นน้ำวันนี้อากาศถือว่าเย็นสบายค่ะ พักผ่อนเด้อครับ เอ้ย ช่วงพักผ่อนของขุนทองก็คือเล่นดินเล่นทรายค่ะโอ้ โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้หนูทำ โอ้ โอ้ ทำหน้าอะไรแบบง่วงนอน ง่วงนอนครับดูตาจะหลับแล้ว ง่วงก็นอนลูกเพราะว่าตรงนี้นะคะรถจะไม่ค่อยผ่านเพราะว่าเป็นวัดป่าอยู่โอ้ดูดินโอ้โห วัดป่านะคะ ก็ถ้ามีก็จะมีรถชาวบ้านนะที่เขามาเลี้ยงวัวนะคะ ขุนทองก็พักผ่อนเต็มที่เลยพี่ๆก็อยู่ใกล้ๆทีมงานก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวสักพักนะคะกับข้าวเสร็จเราก็จะได้ไปทานข้าวกันเนาะ ก็ต้องขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆทุกท่านนะคะพ่อๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะที่ให้กำลังใจทีมงานของพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นหลายๆช่องทางนะคะของช้างวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ครอบครัว Khunngein ขุนทองด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับกับข้าว มื้อนี้ด้วยนะคะของคุณแม่ มีหลายๆท่านเลยนะคะที่ให้ทิปเมื่อคืนเนาะเราก็นำคะแนนนะคะมารวมกัน <laughs> ซื้อกับข้าวนะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ต่ายต้องขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขุนทองสวัสดีครับ ดูนะจะสั่งได้ไหมขุนทองครับ สวัสดีครับ โอ้ไม่สนใจเลยเนี่ย หันหลังให้อีกนะคะโอ้อะไรแบบนี้ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ